ชู สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราก็อยู่ที่เมืองเกอร์นอบประเทศฝรั่งเศสนะคะ เราก็มีแผนการที่จะไปเที่ยวเมืองลียง
เนี่ยลียง
ค่ะลียงก็เป็นเมืองหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสนะคะ
อยู่มาทางขวาขวา
ค่ะ เมืองลียงก็อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเกรอนอบที่เราอยู่ในขณะนี้ เป็นเมืองของสวรรค์นักชิม และเป็นเมืองแห่งสองสายน้ำนะคะ ก็คือมีแม่น้ำอะไรมั่งน่ะ
แม่น้ำโรนแล้วก็แม่น้ำซาโวน
แม่น้ำโรน และแม่น้ำซาโอนมาบรรจบกันนะคะ เป็นทำให้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก เมืองนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ร่ำรวยเป็นอันดับสองของฝรั่งเศสทีเดียวนะคะ
รวย
โอ้ยรวยมากอยากจะไปเที่ยวเมืองคนรวย <laughs> แล้วก็มีสัญลักษณ์ของเมืองลียงก็คือสิงโตนะคะ เหมือนไลออนนะคะ เป็นสิงโตเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลียง มีเสน่ห์และก็ยังได้รับการจดทะเบียนจากองค์การยูเนสโกนะคะว่าเป็นมรดกโลกนะคะ
สำคัญมากเลยในฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่มากเลยในฝรั่งเศส
อ่าเป็นเมืองใหญ่อันดับสามของประเทศฝรั่งเศส
เราก็เลยตัดสินใจ ไปกันเนาะ
ตกลงไปเที่ยวกันนะ
ทีนี้ตื่นเช้ามาที่เกลือนอบก็กินกาแฟกาแฟกัน
อ่ะ กาแฟและก็ขนมปัง
อ่า เนี่ย อันเนี้ยจุด
อ่า
จุดเนี้ยเห็นไหม นี่ก็จะเป็น
เนี่ยจากเกรอนอบที่เราอยู่
เมืองเกลือนอบของเราจะอยู่ทางขวาขวาเลยชายแดนใกล้สวิตเซอร์แลนด์พอสมควรเลย
ค่ะ ของเราที่อยู่ตอนนี้ใกล้สวิตเซอร์แลนด์และอิตาลี
มีภูเขา สามลูกที่สำคัญล้อมรอบอยู่นะ
ค่ะ
เมืองเกลือนอบเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าภาษาอังกฤษชอบเรียกว่าเกรโนโบ
แล้ว
เนี่ยแผนการของเราเราก็จะออกจากบ้านเนี่ย จุดมุ่งหมายแรกเราจะไปตรงไหนเนี่ยแม่
เราก็จะไปเราจุดหมายปลายทางที่จะไปขึ้นรถก็คือที่สถานีขนส่งซึ่งก็มีรถยนต์รถไฟ
เนี่ยสถานขนส่งเกรนอบจาก
รวมกันอยู่ตรงนั้นนะคะมีความสะดวกสบายมากนะคะ
อือฮึ
เป็นศูนย์รวมการคมนาคม แล้วก็วางแผนกันว่า
เนี่ยตรงนี้มีรถไฟรถบัสเนี่ยเราก็เลยจะขึ้นอะไรก่อน
อ่า
ขึ้นรถบัสจากบ้านก่อนเนาะ
เราก็ จากบ้านใกล้บ้านเรานะคะ จากสถานีไกเยเรอร์เราก็คิดว่าจะขึ้นรถเมล์สายสิบสอง
สายสิบสองเนี่ย
นะแล้ว
ขึ้นรถ
คิดว่าไปลงตรงไหนก่อน
เพื่อเนี่ยตอบรถไปลียง ทีนี้ขั้นแรกเราต้องไปรถเมล์สายสิบสองก่อน
ขึ้นรถเมล์สายสิบสองขึ้นใกล้บ้านเรา
ที่สถานีไกลเลอร์
นะคะไกเยเรอร์
นะ ทีนี้เราก็ต้อง อ่าเนี่ยนั่งรถเมล์กันไปแล้ว
นั่งรถเมล์กันไปแล้ว
เดี๋ยวเตรียมจะลงสถานีเราต้องจ้องจ้องกันเลยแหละ ทีเดียว
ฟังให้ดีนะคะ ชื่อสถานี
แวกดัน
แวกดัน
เคแฟกทู
แพ็ค
อะไรนี่แหละ
อ่าแพ็คเฟกชูนะคะ
เนี่ยตามที่เขียนไว้เลย
ค่ะ ก็จะลงที่สถานีนี้ก่อนจะลงก็ต้องกดออดนะคะ
เนี่ย เนี่ย ขึ้นป้ายแล้ว เราก็กดสี
กดออดสีเขียว
เขียวๆตรงนี้เนาะ เราตะโกนเรียกเขาไม่ได้เนาะอันนี้
ค่ะ กดออดแล้ว
นี่มาลงแล้วแวกดันเคแฟกทู
จะนึก ลงมาแล้ว
Verdun, préfecture.
อ่าทีนี้เราต้องเตรียมที่จะไปขึ้นรถเมล์ต่อสายที่หนึ่ง
Verdun, préfecture. Verdun, préfecture.
Bonjour วันนี้กำลังจะไปเที่ยวเมืองลียงค่ะ
เราก็คิดว่าจะไป
ออกมาจากที่พักในเกรอนอบในซอง ซองมาแตงแดทีนี้
มักแตงแดก
Saint-Martin-d'Hères.
ก็มาลงรถ ซี สิบสอง แล้วอ้าวซี
สิบสองแม่ใจร้อน
สิบสอง มาอีกแล้วขึ้นอีกดีกว่า
ไม่ยอมรอรถทีหนึ่ง
นะว่าจะต่อรถ ซี หนึ่ง แต่ก็กลัวหลง
วันหลง
แล้วก็รถ ซี หนึ่ง ไม่มาสักทีก็ขึ้นรถสายสิบสอง
ติด ติดสายเดิม สี่สิบสองก็เลย
เหมือนเดิม
แต่ก็ไม่เป็นไรได้เดิน วันนี้ไปลงไปลงที่อ่าโชกีกงด็อกเซ่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตรงตรงบริเวณตรงนี้
โชคิเย่กองด็อกเซ่นี้บริเวณนี้ก็มีตลาดนัดวันหยุดค่ะ
ก็ไปลงเออก็ดีเหมือนกัน วันนั้นเป็นวันเสาร์พิเศษเลย
เอ่อเท่ากับว่าได้ชมตลาดนัดนะคะ
เออ
ตลาดนัดของเขาเป็นพืชสดผลไม้นะคะแบแต่คล้ายๆแบกะดินบ้านเราแต่เขาไม่แบกะดินน่ะเขามีโต๊ะขึ้นวางเรียบร้อยมีระเบียบนะคะนี่แคนตาลูปเนี่ยดูราคาที่ขายแพงไหมห้ายูโรต่อกิโลค่ะ
เหมือนตลาดบ้านเรา ตลาดนัดวันเสาร์ นี่ยัง ยังสดชื่นอยู่เลยนะ
เอามีอะไรบ้าง
ไม่ถึงแปดนาฬิกามั้งเนี่ย
ค่ะ ยังมีเวลาเดินชมตลาดนิดนึงยังไม่ถึงเวลารถออก
รู้สึกประมาณนี่เขายังไม่ทำเลยคนนี้ นี่ทำอะไรคล้ายๆโรตีเนาะ
อ่าอันนี้คือ
จุ๊บจับ จุ๊บจับ
พ่อค้าขายโรตีเตรียมแล้ว
จุ๊บจับจุ๊บจับอ่า อ้าว คุณนาย
<laughs> มาดาม
มาดามมาดามของเราก็ลากกระเป๋าไปทำเป็นคนท้องถิ่น
มาดามก็ลากกระเป๋าผ่านตลาดสดไป แล้วก็ชมตลาดไปพลางนะคะ
ไอ้คนอื่นเขาก็ลากเหมือนกันนะ ไม่ใช่เฉพาะมาดามเรานะ คนอื่นเขาก็ลากเหมือนกัน
เขาลากมาจ่ายตลาด
เออ อันนี้เราลากไปเที่ยวไปลียง
อ่า เขามาจ่ายตลาดเขาจะมีกระเป๋าลากล้อทุกคนสังเกตดู
อ่า เนี่ย ตรงแถวบริเวณสถานีโชคีเยกงด็อกเซ่ที่เราลงรถบัส
อันนี้ ชื่อจำยากนะ
ก็เป็นโชคดีเนาะสายสิบสองเรานั่งบ่อยมากเลย
โชคิเย่กงด็อกเซ่ ค่ะ เจอผักต่างๆน่ารับประทานมากเลย
นี่มีลูกไม้อะไรเนาะ
อืม
แอปเปิลเนี่ยจะถูกนะแม่เนาะ
อ๋ออันนี้
ไอ้ลูก
หัวแรดิช
radish
สดมากๆเลย
อย่างก่อนเนี่ย
แล้วก็มาถึงของที่ชอบสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สดสดมากๆเลย
ไม่รู้ฝรั่งเศสเขาเรียกอะไรเนาะ เดี๋ยวขึ้นคำไว้ให้หน่อย
แล้วก็มีผักต่างๆเยอะแยะ
เอานี่
แล้วที่ชอบใจมากก็คือขนมปังยามเช้าโอ้โห
ขนมปังนี่มันขึ้นเหนาหรือยังนี้ดำดำ
ไม่ใช่เขาใช้งาดำหรือใช้อะไรต่างๆ
ฮาใช้ฮาเหรอ
<laughs> ใช่เม็ดงาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้สีดำ
เราก็ไม่รู้มันขึ้นเหนาไม่ขึ้นเหนาเขาหลอกหรือเปล่า ขึ้นราบางที แต่น่าจะกินได้แหละเห็นคนก็ซื้อกันดูแข็งๆเนาะอันนี้
ๆค่ะ ขนมปังนี่แข็งๆแล้วแครอทก็มีหลายสีมากเลย
เขามีหลายชนิดมากเลยขนมปังอะไรก็ไม่รู้ เออ นี่ก็เดินต่อไป นี่ก็เดินต้องเดินเยอะเยอะขึ้นแหละ ถ้าเราไปสายสิบสองที่จริงที่เราจะไปทีหนึ่งจะเดินน้อย
เราว่าสายสิบสองแล้วต่อ ซี หนึ่ง แต่เราก็ผิดพลาด ซี หนึ่ง ไม่มาเราก็กลับขึ้นสายสิบสองเหมือนเดิม
สายสิบสองเหมือนเดิม ไปลงไปเกือบปลายทางก็จะเดินไกลขึ้นแต่ไม่เป็นไรหรอก
ยอมเดินเอาไม่เป็นไร
เดินเนี่ยก็เดินเดินวิ่งวิ่ง
เขาเรียกว่าโซฟาบัตชัวไกลหน่อยแต่มั่นใจเอา
ให้มันแน่นอนเนาะ
เอา
นี่ก็มาถึงบริเวณแล้วสถานี
ขบวน สถานีก็มาดูที่ป้ายนะคะ มีป้ายไฟที่แสดง
ป้ายเราก็รีบไปเลย Q U A I อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ น่าจะแปลว่าสถานี Q U A I ใครทราบบ้างอ่านว่าอะไรกี่เหลนะ เวลาขณะนี้เวลาแปดนาฬิกาสี่สิบกว่านาที
แปลว่าชานชาลา อ่า
เกือบเก้าโมงแล้ว เวลารถเราออกเท่าไหร่ที่จริงตามตั๋ว
เกือบเก้าโมง เวลารถเราออกหน้าตั๋วเก้าโมงตรง แต่นี่เราก็มาทันเวลา
เก้า จุดศูนย์ศูนย์ น ทีนี้เราก็มาดู อ๋อตรงไหนไป
หาป้ายไม่เจอ
หาไม่เจอเพราะไม่มี เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เลย มีแต่ เก้าจุดศูนย์ห้า นะ นี่ก็ขึ้นป้ายนี่แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วเกือบรถออกสองนาทีเราดีใจกันมากเลย จะได้ขึ้นรถสักที ออกมาแต่เช้ามาดามมาดามนี่รถบัส
เตรียมมาแล้วพอ
รถบัสมาแล้วน่าจะคันนี้แหละเนาะทีนี้
คนขับมา เราคิดว่าเออคงจะได้ขึ้นคันนี้แหละ
มีคนเยอะแยะเลย
ฟลิกบัส สีเขียวนี่แหละ
อ้าว
อ่า รถ
รถมาแล้วของเราหรือเปล่าแม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่ของเราเลย
ของเราอันนี้เหรอ
ของเราคันนี้จอดแช่อยู่เนี่ย
มาจอด เอาทำไมไม่ขึ้นนะแม่
เวลาที่นัดหมายเนี่ยเก้าโมง
แล้วนี่เท่าไหร่
แต่ตอนนี้มันเก้าโมงยี่สิบแล้วยังไม่มา
อ๋อยังไม่ออก แม่ลืมปรับนาฬิกาหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไปถามเขาแล้วเขาบอกมัน delay
คือทากอะไรนี่แหละ เขาว่า
คือทัก
เหมือนคำว่า retard ภาษาอังกฤษแปลว่า delay จากเก้าโมงเขาบอกเซ็นเท่าไหร่แม่
ภาษาฝรั่งเศส
this เขาบอก this เป็นอะไรสิบอะไรสักอย่าง
เป็นสิบสามสิบ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจะ
ทำอะไรทีนี้แม่
delay ไป
ชมภูเขา
ก็ยืนชม
รถดีเลย์ไปสิบนาฬิกาสามสิบนาที
ดูตัวอย่างของเพื่อนเขา เขานั่งรอเขานั่งตากแดดร้อนๆ
แล้วแม่ไม่ไปนั่งบ้างเหรอ
แต่แม่ร้อนตายชักไม่ได้ไม่ได้ จะต้องอยู่ในที่ร่มไม่ใช่เหมือนคนฝรั่งเศสเขายืน
เราได้อยู่ตรง เราได้อยู่ตรงนี้ด้วย จะได้เฝ้ารถบัส
เออ
เดี๋ยวรถบัสหาย พูดก็ไม่เป็น
เอาดูภูเขาโน้นคอยสิ
เราก็มีกำลังใจกันอยู่
ภูเขาโน้นสูงสูงสวยๆดี
เดี๋ยวสิบนาฬิกาสามสิบนาทีจิ๊บจิ๊บเราคนไทยใจกตัญญูเรารอได้
เออยังไม่ได้ออกรถก็ดูภูเขาไปก่อน เราถือว่าเสียเวลาไม่เป็นไร
เราต้องได้ขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะมันขึ้นมาแล้วในป้ายว่าสิบนาฬิกาสามสิบนาที
ขอให้ได้ไปสักอย่าง คิดว่า
เพื่อนเพื่อนก็รอกัน
รอบนี้แหละเราคงได้ไปแน่
ก็ว่างๆก็ไม่รู้ทำอะไร
มาซื้อตั๋วไว้ก่อนซื้อตั๋วสำหรับรถเมล์ขากลับ
ว่าจะ ถ่ายวิดีโอมาแสดงให้ดูว่าเขาซื้อตั๋วกันยังไงกับตู้เนี่ยภาษาฝรั่งเศสเวียนเวียนนู้นบอกในเคิร์ชนะอ่านว่าอะไรคูเช่อะแต่แม่ก็ถ่ายผิดกลายเป็นดูสิพริ้วเชียว
มาใช้ให้แม่ถ่ายวิดีโอ
กลายเป็นถ่ายภาพอะไรเนี่ย
ถ่ายภาพก็ไม่ถูก
มีได้แค่นั้นแหละหมดแล้วเอาทีนี้ปวดห้องน้ำเข้าไปอีก ไปยังไงอะทีนี้
เออ
อ้าวอ่านไปดูสิ
ไปเข้าห้องน้ำ โอ้โห ค่าเข้าห้องน้ำตั้งจุดเจ็ดยูโร เทียบเป็นเงินเกือบสี่สิบบาทนะเนี่ย เกือบสี่สิบบาทเชียว
ยี่สิบแปดได้มั้งถ้าคูณสี่สิบเข้าไป
เออ เออ ยี่สิบแปดบาทแพงมากนะเข้าห้องน้ำเนี่ย
โดยประมาณ
ออกมาแล้วด้วยความสบายใจ แล้วก็ค่าเวลาโดยการมาดูอะไรต่างๆที่มีอยู่ในขนส่งที่อยู่หน้าบริเวณหน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำ ใกล้ๆหน้าห้องน้ำดูสิ
อ่า ก็มาเจออันนี้คืออะไรเนี่ย Copy Copy ออกเครื่องถ่ายเอกสาร
ตู้ถ่ายเอกสาร
Photocopy
ถ่ายเอกสารหยอดเหรียญ
เป็นเครื่องถ่ายเอกสาร หยอดเหรียญทำเองหมดนะคะที่นี่ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องอิเล็กทรอนิกส์หมด
ถ่ายบัตร ต้องทำเองหมด นี่มาดูอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปเด้อ เฮ็ด เอาไปเฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดหยังใบขับขี่ก็ได้เด้อ
ถ่ายรูปก็ต้องถ่ายเองอีกใช่ไหมไม่มีนายช่างทำให้
ถ่ายเองอีกแหละ ถ่ายเอง
มีตู้เข้าไป อ่า เข้าไปข้างใน
เข้าไปเองกดอันนี้ใส่เงินใส่ทองเข้าไป
ใส่แต่เงินไม่ต้องใส่ทอง
เหรอเหรียญทองทองอันนี้
<laughs> หยอดเหรียญเข้าไปตามราคาที่เขาบอก
โฟโต้
หยอดเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ
นี่จ่ายเงินได้ตรงนี้ก็ใส่บัตรเครดิตพอใส่ถ่ายเสร็จ
ไปถ่ายรูป
ก็ เอา ภาพออกมาใน ยู เอส บี เอส ดี เอส ดี card mini เอส ดี card สายเคเบิลในทุกยี่ห้อของมือถือมาทุก
อ่า เราเอาเอาเอาของที่เราจะบันทึกนะคะ
รู้สึกที่เขาเขียนน่าจะสักประมาณแปดยูโรนะไงแปดยูโร
โอ้โหแพงมาก
อ่าทีนี้ก็มานั่งรอต่ออีก
สามร้อยกว่าบาท
มานั่งรอต่ออีก
เมื่อไหร่จะได้ไปก็ไม่รู้
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีใกล้ขึ้นมาแล้วล่ะ
คิดว่าจะได้ไปแล้ว
ใกล้เข้ามาแล้วล่ะ
ดูสิ เด็กฝรั่งเศสนั่งรอรถไม่นั่งเปล่านะ
นั่นยิ้ม
อ่านหนังสือเล่มเบ้อเริ่มเลย
ตัวเล็กนิดเดียวนี่นี่ก็เด็กฝรั่งไม่เศษ
อ่า อันนี้เด็กเศษฝรั่งนี่ก็นั่งแบบ
เด็กเด็กเศษฝรั่งฝรั่งเศสสา
แบบไม่มีความหวังเลย
อันนี้ฝรั่งเศสสานั่งอยู่ นี่มานั่งคู่กับ
ฝรั่งเศสสา ฝรั่งเศสแท้นี่เขาอ่านหนังสือดูสิ
คุณน้องผู้หญิงนี่ อ่านหนังสือเล่มโตนะเนี่ยหนาอยู่ ก็นั่งรอต่อไปดูป้า ไปเรื่อยๆเนาะ
คอยแล้วคอยเล่า คอยแล้วคอย
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นรถเก้าโมงพอมาถึงไม่มีรถ
เล่า ดู ผู้โดยสารอื่นๆหน้าตาบอกบุญไม่รับเหมือนกัน
เขาบอกว่าให้ขึ้นรถสิบโมงครึ่ง กลายเป็นว่ามีปัญหายังไม่ได้ขึ้นรถเลย
เขาชักถุงแล้วรอรถรถไม่มีเริ่มโวยวายกันแล้ว
เพราะว่าเป็นคนละคันคนละเที่ยว
เป็นคนละคันคนละเที่ยว
แต่ว่ามีเพื่อนอยู่นี่พูด
มีเพื่อนอยู่หลายคน
พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องพูดได้บางคำไม่เป็นไรมีคน พอฟังรู้เรื่องหน่อย เอาเวลาผ่านไป
ผ่านไป
จะได้ขึ้นไหมเนี่ยสิบนาฬิกาสามสิบนาทีเอาปรากฏว่าได้ขึ้นแล้วยิ้มกัน
ได้ขึ้น ได้ขึ้น
ได้ขึ้นรถนี่ก็เลยบอกให้แม่ถ่ายรูปมาหน่อยดีใจรอมานานมาก
ดีใจว่าได้ขึ้นแล้ว
นี่ก็เกินสิบสามสิบ
สักครู่ตัวจริงเข้ามา
เขามาเรียก
คนขับรถเรียกมาดาม มาดาม ให้ลงรถ
เราก็
กลับลงไป
เราก็ฟังรู้เรื่องอีกงงมากเลยไปรู้เรื่องเขาได้ไง
เขาบอกให้ลงรถ โอ้
แล้วก็ลงตามเขา
โห ได้นั่งแล้วยังถูกลงรถอีก
นี่สภาพสภาพทั้งสองคน
เออ หมดแรงเลย
ไปนั่ง
จะได้ไป
ไปนั่งทำใจก่อน
จะได้ไปลียงไหมนี่
ไม่รู้ได้ไปไหมดูหน้าสภาพ
เออนั่งหน้าเศร้าเชียว
จากเดิมเมื่อกี้ยิ้มตลกมากไม่น่าถ่ายไปเลย เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปว่าเราจะได้ไปลียงไหมด้วยวิธีการใดรถบัสเทไปแล้วจ้าตอนนี้
ค่อยมาลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าวันนี้จะได้ไปลียงหรือไม่
เทไปเรียบร้อย
<laughs> ค่อยพบกัน
ไว้พบกันนะ